การขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรม ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ สิบ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกาศนโยบายองค์กรคุณธรรมต้นแบบ พร้อมร่วมลงนามรับทราบนโยบายและร่วมการขับเคลื่อน ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ สิบ ไปสู่การเป็นองค์กรคุณธรรม ต้นแบบประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่งตั้งคณะทำงานจัดทำและขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการด้านส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม การขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการด้านป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ของศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ สิบ ประชุมครั้งที่หนึ่งคณะกรรมการตามคำสั่งร่วมกันกำหนดจริยธรรมการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงาน ประชุมครั้งที่สองจัดทำแผนปฏิบัติงานด้านการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม เพื่อใช้เป็นกรอบแนวทางในการขับเคลื่อนการส่งเสริมพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาล โครงการกิจกรรมที่ดำเนินการ กิจกรรมคนดีสพสิบกสอที่ได้พร้อม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกาศยกย่องเชิดชูและมอบเกียรติบัตรแก่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับการคัดเลือก เป็นแบบอย่างที่ดีแก่เจ้าหน้าที่ท่านอื่นได้ตระหนักถึงเกียรติศักดิ์และหน้าที่ของข้าราชการในการดำเนินชีวิตและการปฏิบัติงาน กิจกรรมหน่วยงานดีสพสิบกสอที่ได้พร้อม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกาศยกย่องเชิดชูและมอบเกียรติบัตรแก่หน่วยงานที่มีบทบาท และสามารถสร้างคนดีเพื่อสังคมดีส่งเสริมให้คนในองค์กรมีทัศนคติ วิธีคิดและการประพฤติปฏิบัติตนที่ดีสร้างคุณค่าให้องค์กร กิจกรรมรวมพลังชาวสพสิบกสอทำห้าสปรับพื้นที่ให้น่าอยู่พร้อมรับการปฏิบัติงาน ร่วมกันพัฒนาพื้นที่ให้สะอาดและสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีในการทำงานให้น่าอยู่ กิจกรรมห้าสและ Big Cleaning Day ร่วมกันทำความสะอาดรักษาสภาพแวดล้อมและความเป็นระเบียบเรียบร้อยภายในหน่วยงาน กิจกรรมสพสิบกสออาสาทำความดีในโอกาสต่างๆ เพื่อประโยชน์ของผู้อื่นและส่วนรวม ถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินปฏิบัติหน้าที่ตามรอยพระยุคลบาท ในฐานะข้าของแผ่นดินให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติ กิจกรรมสพสิบกสอร่วมสืบสานประเพณีวัฒนธรรมร่วมพิธีสรงน้ำพระรดน้ำขอพร เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นสิริมงคล สืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีไทยวัฒนธรรมค่านิยมอันดีงาม กิจกรรมครอบครัวดีพร้อมสพสิบกสอแต่งกายผ้าไทยสืบสานประเพณีไทย บุคลากรร่วมกันขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมส่งเสริมการสวมใส่ผ้าไทยและผ้าพื้นเมือง เพื่อสืบสานวิถีวัฒนธรรมไทยที่ดีงาม กิจกรรมปฏิบัติตนตามหลักธรรมทางศาสนาศรัทธาของชาวสพสิบกสอ ร่วมพิธีทำบุญสำนักงานเพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคล สร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานปฏิบัติตนตามหลักธรรมศาสนา กิจกรรมส่งเสริมสุขภาวะองค์กร Happy Diprom เติมความรู้เรื่องการปฐมพยาบาลเบื้องต้นและการทำ ซี พี อาร์ กรณีเกิดเหตุฉุกเฉินระหว่างปฏิบัติงาน กิจกรรมสพสิบกสอจิตอาสาอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติสังคมสิ่งแวดล้อม ร่วมกันปลูกต้นไม้บริเวณหน่วยงานเพื่อสร้างและกระตุ้นจิตสำนึกให้เจ้าหน้าที่ในหน่วยงานได้เห็นความสำคัญขององค์การอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ของชาติเพิ่มพื้นที่สีเขียวและช่วยลดภาวะโลกร้อนเป็นการปรับปรุงสถานที่พักผ่อนให้แก่ผู้มารับบริการและเจ้าหน้าที่